คุณเป็นใครอ่ะ
คุณจำผมไม่ได้ แต่ผมจำคุณได้ คุณชื่อธนิดา สามีชื่อธีร์ทาวน์ เราซื้อบ้านหลังนี้ด้วยกัน คุณชอบบ้านที่มีสนามหญ้า เพราะบ้านเรากว้าง คุณเลยชอบเล่นหม้อป๊อก คุณเป็นคนชอบสีเทา บ้านเราเลยเป็นสีนี้ คุณชอบต้นไม้ แต่คุณก็ไม่เคยรดน้ำมันเลยสักวัน คุณคิดว่าคุณสวยมาก แต่เหมือนว่าคุณจะคิดไปเอง เวลาเข้าห้องน้ำ คุณชอบลืมกดชักโครกอยู่เสมอ คุณชอบออกแบบเสื้อผ้า ในห้องทำงานสุดโปรดของคุณ คุณชอบอ่านหนังสือกลับด้านที่ห้องนั่งเล่นอยู่เป็นประจำ คุณชอบมาอยู่ในห้องครัว ทั้งๆที่ทำอาหารไม่เป็น โดนัทเป็นขนมที่คุณชอบที่สุด คุณมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ ในห้องนอนของลูกๆ คุณชอบแอบมาเล่นตุ๊กตาของพวกเขา และทุกๆวัน ผมต้องเต้นรำกับคุณ ธนิดา
เธอยุฉันเหรอโอ
ฉันไม่ได้อยู่ เธอก้นไปเองนะ แล้วนี่เธอจำฉันได้แล้วเหรอ
ฉันจำได้แล้ว ตอนนี้ฉันอยู่ที่โครงการธีร์ทาวน์ท่ารั้ว บ้านธนิดา3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถ
ราคาบ้าน 2,300,000 บาท เข้ามาจองกันได้เลยนะครับ บ้านเพื่อนมีหลายแบบ
ของแถมเพียบ